สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่าน พบกับผมอีกแล้วนะครับ พงษ์ จินดา สโลแกนซ่อมให้พัง จากร้านบรรลัยอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้ซ่อมบอร์ดควบคุมเครื่องซักผ้า ตัวนี้ยี่ห้ออะไรซัมซุงนะครับ
Okay.
ไม่ใช่ของใครที่ไหน เป็นของลูกสาวแม่ยายผมเอง ที่ซักเสื้อผ้าให้ผมทุกวันนะครับ ลูกสาวแม่ยาย ก็คือเมียผมเนี่ยแหละครับ พอดีวันนี้แม่บ้านออกไปซักผ้า แล้วจู่ๆมันไม่ปั่นแห้ง คราวก่อนก็ซ่อมให้คนอื่นไปหนึ่งเครื่องแล้ว วันนี้มาเจออาการ คราวก่อนผมซ่อม แต่เป็นมอเตอร์ drain นะครับ ไม่ดึง วาล์วน้ำไม่ดึงวาล์วน้ำไม่เปิดวาล์วน้ำไม่ดึงเบรกชุดเฟืองนะครับ ส่วนตัวนี้อาการคล้ายกันกับ เครื่องก่อนที่ลงคลิปไปแต่ไม่ได้เป็นที่มอเตอร์ drain แต่เป็นที่ตัวนี้ครับ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรลืมแล้ว triac หรือ SCR นี่แหละครับ เดี๋ยวจะลองดูเบอร์ก่อน แล้วก็ดูเหมือนมีรอยไหม้ดำๆไม่รู้ใช่หรือเปล่า ลองถอดตัวนี้เปลี่ยนดูก่อนนะครับ ตัวนี้ผมซ่อมไปแล้ว 2 ครั้ง ครั้งแรกถ้าเห็นสายระยงระยางอยู่ก็คือ ลายปริ้นมันขาด รุ่นนี้เป็นบ่อยนะครับ ท่านใดที่เจออาการเปิดสวิตช์และกดสตาร์ทไม่ได้ ก็คือสายเส้นที่จะมาสตาร์ทเล็กมากครับ มันเกิดขาดในระหว่างทาง ฉะนั้นเราก็วัดดูแล้วก็ไล่ดูว่ามันโยงจากไหน ใช้สายไฟเส้นเล็กๆ ต่อแทนก็ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมลงทุนแกะออกหมดเพื่อไล่ แต่ที่สุดแล้วก็แค่ลายปริ้นขาดในนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็คือตัวนี้ แต่มาคราวนี้คือตัวนี้นะครับ ก็ ครั้งละไตรแอกตัวละไม่กี่สิบบาทนะครับจำไม่ได้เท่าไหร่ไม่รู้ 10 20 30 บาทประมาณ ก็ซ่อมไว้ใช้ประหยัดได้นะครับ ผมก็จะมาแกะ ตัวนี้นะครับ มันเป็นแบบ3ขา ท่านใดที่มีแผงเก่าๆก็ถอดจากแผงเก่าได้ ถอดจากแผงเก่า แต่สำคัญเวลาที่เปลี่ยนเสร็จแล้ว ให้ใช้น้ำยาเคลือบแผ่นปริ้น เคลือบกันความชื้นไว้นะครับ อย่างนั้นได้ไม่นาน ตัวนี้ถือว่า นานสมควรครับ ผมซ่อมไป เป็นหลายปีแล้ว ออกมาแล้วครับ งัดแรงไปหน่อย ลายปริ้นอยู่อ๋อยังอยู่ครบนะครับ
ว้าว
ค่อยยังชั่ว ตัวนี้ผมจะแกะเก่าๆนะครับ ขี้เกียจวิ่งไปซื้อของตัวเองใช้ของเก่าๆ เดี๋ยวลองหาดูก่อน ตัวเก่าผม ได้ทำการถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปรากฏว่ามันทะลุ เนี่ยครับ ทะลุ ตัวเล็กมากเป็น SMD มองไม่ชัดเบอร์ก็ไม่เห็น คราวนี้ผมหาตามบอร์ดเก่าก็ไม่มี ฉะนั้นในบอร์ดเก่ามันมีประเภทที่เป็นตัวไม่ใช่ตัวเล็ก SMD นะครับ ตัวแบบนี้ เบอร์ BCR 1A 12A เป็น triac นะครับ ฉะนั้นผมเลยใช้ตัวแบบนี้แทน ก็คาดว่าน่าจะแทนได้ ผมเคยใส่มาแล้วนะครับ อีกเครื่องหนึ่งตัวเก่าผมก็ใช้ได้ จนยกให้คนอื่นไปแล้วนะครับ ก็ยังใช้งานอยู่ คราวนี้ผมก็จะไล่ ขา triac ตัวนี้ผมไล่จากแผงเก่าแล้วนะครับ ขากลางเป็นขา gate terminal 3 ส่วน ด้านนี้เป็น terminal 2 ที่เหลือก็ terminal 1นะครับ ไฟจะต้องเข้า terminal 1ออก terminal 2 ขา trig on จะต้องเป็นขา gate ขา 3 นะครับ gate terminal นั้นก็จะไล่ให้ใช้ได้ดังเดิม ก็ผมจะใช้วิธีวัดดูว่า นี่ครับ ตัวนี้ไฟ terminal ไฟออก ตอนที่ผมไล่ ผมก็ได้จดขาไว้เรียบร้อย ขาด้านนี้เป็น terminal ออก ส่วนอีกขาก็จะเป็นไฟ เลี้ยง ไฟเลี้ยงเป็นขานี้นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องต่อให้ได้ ดังเดิม อีกขาหนึ่งก็เป็นขา terminal gate มันก็ต้องอยู่ลักษณะแบบนี้ มันก็จะสั้นไปนิดหนึ่ง ดัดขาให้มันยาวกว่าเก่า ให้มันหงิกงอ การใช้อะไหล่ทดแทน แล้วแต่ความสมัครใจนะครับ หาซื้อตัวเก่าดู ก็ได้ แต่ถ้าซื้อไม่ได้ ค่อยใช้อะไหล่ทดแทนก็ยังได้นะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้ เครื่องผมจะไม่มีฝา คือฝาของ บอร์ดนะครับ แต่ก็ใช้งานมานานหลายปีแล้ว ก็แบบลูกทุ่งนี่แหละครับ แบบง่ายๆ ก็ไม่แนะนำให้ทำตามวิธีนี้ควรที่จะ ติดตั้งให้ดีๆ ให้ดีให้เรียบร้อย ตัวนี้ผมทดลองดูว่ามัน จะ ทดแทนกันได้หรือเปล่า แต่มีครั้งหนึ่งเคยทดแทนนะครับ ก็ยังใช้อยู่จนเท่าทุกวันนี้ บางครั้งตัว SMD เราก็หาซื้อลำบาก ยิ่งโดยเฉพาะช่างบ้านนอกอย่างผมนี้ นี่ครับ ใส่ไปเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะปั่นแห้งเปิดน้ำได้หรือเปล่านะครับโอเค ในการทดลอง คือตอนนี้ฝนมันตกนะครับ เครื่องผมยังไม่ได้ทำ ผมย้ายเครื่องซักผ้าไปไว้ด้านหลังเพื่อรดต้นไผ่ที่ผมปลูก เวลาซักเสร็จก็ปล่อยน้ำรดไผ่รดหน่อไม้ ก็เลยออกไปซักทดลองไม่ได้ ยังไม่ได้ทำเพิง ทำที่กลางบังแดดบังฝนให้มันนะครับ เครื่องซักผ้าเพิ่งจะย้ายไป ก็สำหรับการทดลองมีอีกวิธีนะครับ เราเปลี่ยนไตรแอกเปิดน้ำเสร็จ ก็ หา ตัววัดระดับน้ำมาเสียบนะครับ เสียบเข้าแล้วก็ขาสวิตช์ไล่ดูแล้วก็ต่อสวิตช์เข้าก็คือตัวสวิตช์ฝาที่เราเปิดแล้วสวิตช์มันจะห่างออกจากกัน ไม่ต่อนะครับ เมื่อปิดสวิตช์มันต่อเราไล่สายเมื่อเห็นแล้วเราก็ต่อที่ขานะครับ ส่วนอีกขาจะเป็นขา ตัววัดระดับน้ำถ้าไม่มีเครื่องจะฟ้อง error ฉะนั้น เราก็หา ที่วัด ระดับน้ำมาเสียบเข้า แล้วก็ เสียบไฟเข้าเครื่องนะครับ เปิด on ในกรณีผมนี้คือ เปลี่ยนตัวเปิดระดับน้ำเราก็ตั้งกดที่ปุ่มตัวไหนไม่รู้ตัวนี้นะครับ กดให้ไฟดวงล่างสุดติด ก็คือปั่นแห้งสั่งไปที่โปรแกรมให้เครื่องปั่นแห้งเลยทีเดียว แล้วก็กดสตาร์ท เมื่อกดสตาร์ทเราหาหลอดไฟมาต่อนะครับ ไม่ใช่ปุ่มนี้ปุ่มนี้นะครับ ที่จุดนี้เมื่อเราสั่งสตาร์ท มันก็จะจ่ายไฟถ้าใช้ก็ใช้ได้นะครับ จ่ายไฟออกไปที่ มอเตอร์ drain ตัวที่ผมเปลี่ยนไปแล้วคลิปก่อนนะครับ ไฟจะจ่ายไปมอเตอร์ drain ออกจากขั้วนี้ เพราะฉะนั้นเราแทนมอเตอร์ drain หรือหามอเตอร์ drain มาเสียบเลยก็ได้ มันก็จะดึงนะครับ เมื่อกด stop หยุดชั่วคราวมันก็หยุดดึงวืดกลับคืน กดสตาร์ททีมันก็ดึงหรือใช้หลอดไฟนะครับ 60 วัตต์ 100 วัตต์มาต่อแล้วก็ ลองกดดูถ้ามันสั่งจ่ายไฟนะครับ ถ้าขา gate มันสั่ง on สวิตช์ไตรแอกเมื่อกี้ที่เปลี่ยนนะครับ มันสั่ง on ตัวนี้นะครับ ถ้ามันสั่ง on ไฟก็จะสว่างจ้าขึ้น เราหยุดชั่วคราวมันก็ดับ กดสตาร์ทอีกทีมันก็จะสว่าง หรือแม้แต่เปลี่ยนไตรแอก ตัวมอเตอร์ซักนะครับ มันจะมี 2 ตัว ตัวหนึ่งหมุนซ้าย ตัวหนึ่งหมุนขวา ทำงานสลับกันไปกันมา ก็สมมุติว่าซักขวานะครับ สักพักแล้วมันก็หยุดแล้วก็จ่ายซ้ายที เพราะฉะนั้นมันก็จะหมุนกลับไปกลับมาหาหลอด 2 หลอดมาต่อ ก็จะสว่างหลอดนี้ทีสักพักแล้วก็ดับแล้วก็สว่างหลอดนี้ก็เป็นวิธีเช็คนะครับไตรแอกเช็คไตรแอกที่เปลี่ยน แบบง่ายๆนะครับ แต่ตอนนี้ตัวนี้ผมขี้เกียจหาหลอดนะครับ รอฝนหยุดรินสักพัก เดี๋ยวจะออกไปลอง ทำการซักดูนะครับทำการปั่นแห้งทดลองมอเตอร์เดรนดูนะครับเครื่องซักผ้า เอาแบบลูกทุ่ง ว่าจะทำเพิงที่พักให้มันยังไม่ได้ทำ
Okay.
มีแต่คนถามว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า ที่จริงมันใช้งานได้นะครับ แต่ไม่ได้ ทำที่พักดีๆให้มัน ยังไม่ว่างทำ ก็เอากลับมา เสียบดังเดิมตามสีของมัน ครบ แค่นี้ครับเราก็ไปเสียบไฟ โอเคเสียบไฟแล้วนะครับเปิดเครื่อง ไม่รู้กดถูกหรือเปล่าถูกแล้วนะครับมันขึ้นเลข9แสดงว่าปั่นแห้ง ลองสตาร์ทดู ผมก็จะไปดูมอเตอร์เดรน ที่ด้านหลัง อ๋อนั่นไงครับทำงานแล้ว มันขยับเปิดน้ำแล้ว โอเคใช้ได้ครับ เสียงพัดลมดังสักหน่อย ซักเรียบร้อย ใช้ได้เหมือนเดิมครับจากเมื่อกี้คือไม่ปั่นแห้งเพราะไตรแอกมันแตกไปแล้วที่จริงฝาจะเปิดไม่ได้นะครับผมเอายางไปมัดสวิตช์มันไว้ เพื่อให้เปิดดูได้เมื่อกี้นะครับ ที่จริงเราเปิดปุ๊บเมื่อสวิตช์มันหลุด สายสวิตช์ตรงนี้ก็เท่ากับว่าหลุดออกจากกันมันก็จะ ทำการเบรกนะครับ แต่ตัวนี้คือ ผมแค่เอามาลอง ตอนนี้ผม เริ่มตั้งปั่นแห้งใหม่ ลองสตาร์ทดูครับ รอสักพักได้ยินเสียง ปั่นแห้งแล้วนะครับปั่นแห้งแล้ว ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ ดังวิดวิดวิดเสียงสายพานโดนความชื้น มันหย่อนด้วย คราวนี้ลองเปิดฝาดู นะครับมันหมุนแล้วก็เบรกหยุดไว้เลย ก็โอเคนะครับ สรุปใช้ได้ ดังเดิมแล้ว ส่วนการซักนั้นไม่มีปัญหา เพราะว่า มันมาค้างอยู่ที่ขั้นตอนในการปั่นแห้งไม่ยอมปล่อยน้ำ ฉะนั้นก็ จะเอาไปเคลือบก่อน ทดลองแล้วปรากฏว่าใช้ได้ สรุปก็เป็นที่ ตัวนี้ จะเห็นได้ว่าอาการเหมือนกันกับเครื่องก่อนที่ผมซ่อมนะครับ ที่ลงคลิปไปคราวก่อน ที่ไม่เปิดน้ำวาล์วน้ำไม่เปิด ไม่ปั่นแห้ง ก็เหมือนที่ผมเช็คให้ดูนะครับ มันเป็นไปได้ หลักการทำงานก็คือเมื่อถึงคำสั่งการปั่นแห้ง control จะสั่งการนะครับ บอร์ดตัวนี้สั่งการให้ triac ทำการ on โดยจ่ายไฟมา trig ที่ gate terminal แล้วก็จะมีไฟออกไปที่ขานี้นะครับช็อกเก็ต6ขาตัวนี้ ก็จะออกที่มุมลงไป แล้วก็ไปดึงมอเตอร์ drain ไฟไปเลี้ยงมอเตอร์ drain มอเตอร์ drain ก็ทำการดึงวาล์วน้ำดึงชุดเฟืองชุดเบรกนะครับ เพื่อให้ปั่นแห้ง ก็เหมือนที่บอกคลิปก่อนนะครับ มันก็เป็นไปได้อยู่ 2-3 กรณีหนึ่งคือ triac ไม่จ่ายไฟ เหมือนเครื่องก่อนผมเช็คแล้วจ่าย สายไฟขาดเช็คแล้วสายไฟไม่ขาดก็ไปเช็คดูมอเตอร์ drain ก็มีไฟก็ปรากฏว่ามอเตอร์ drain เสียเอง คราวก่อนก็เปลี่ยนมอเตอร์ drain ใช้ได้นะครับ คราวนี้ก็เป็นที่ triac ช็อตจนทะลุนะครับช็อตจนทะลุเป็นรู เปลี่ยนก็โอเคใช้ได้นะครับ ก็อยากจะสอบถามนะครับ เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าก็คอมเมนต์สอบถาม หรือพูดคุยทักทายปรึกษานะครับ ท่านใดที่รับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ มีปัญหาเครื่องใช้ไฟฟ้าก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนมีวิดีโอใหม่ๆลงจะได้แจ้งเตือนให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วย คลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์บ้างเล็กๆน้อยๆเอามาแชร์ให้ท่านได้ชมเล่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ